สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับศัตรูของกุหลาบอีกหนึ่งชนิดเลย เจ้าตัวนี้เขาจะทำให้ยอดแล้วก็ใบของกุหลาบมีอาการเหี่ยว ม้วนหงิกงอ แล้วก็ต้นเขาจะแคระแคระแกรนๆไม่ค่อยโตนะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือเจ้าตัวนี้เขาเป็นสาเหตุของโรคไวรัสใบด่างด้วยนะ เจ้าตัวนี้ก็คือนี่ค่ะ แมลงหวี่ขาว เขาจะอาศัยอยู่ตามใต้ใบแล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยงตรงบริเวณใต้ใบกุหลาบของเราแบบนี้เลยนะ แมลงหวี่ขาวเนี่ยเป็นภัยเงียบของกุหลาบเลย พอๆกับไรแดงนะ เขาจะมาแบบเงียบๆแต่ว่าลุกลามไวมากๆ เขาจะเกิดได้จากสาเหตุอะไรบ้าง แล้วจะ แล้วก็จะเกิดตอนไหนใช่ไหม เขาจะมาในช่วงที่อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนประมาณนี้ละค่ะ ช่วงที่อากาศอบอุ่น แล้วก็สาเหตุที่ทำให้มันเกิด พวกแมลงหวี่ขาวพวกนี้ก็คือหลักๆเลยนะ ที่ที่เราปลูกกุหลาบมันอาจจะติดร่มเกินไป ทำให้แมลงพวกนี้บินมาอาศัยอยู่ แล้วก็ระบาดภายในแปลงของเรา แล้วก็อย่างที่สองนะคะ อันนี้ทุกคนมักจะมองข้ามก็คือการให้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนเยอะ หรือว่าปุ๋ยที่มีตัวหน้าสูงๆนั่นเองค่ะ ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงๆเนี่ยมันจะทำให้ต้นเขาอวบน้ำ แมลงต่างๆเขาจะชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นที่หอมหวานสำหรับแมลงพวกนี้เนาะ ทำให้เขามาทำลายได้ง่ายๆ แมลงหวี่ขาวพวกนี้เขาจะดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณใบของกุหลาบนะคะ แล้วก็จะหลั่งน้ำหวานเหนียวๆออกมาปกคลุมบนใบ น้ำหวานพวกนี้มันเป็นอาหารของเชื้อราได้ดีมากเลย เราจะเห็นได้ว่าจะมีเชื้อราสีดำๆปกคลุมอยู่บนใบกุหลาบของเรานะคะไอ้เจ้าราดำๆพวกนี้มันส่งผลต่อการสังเคราะห์แสงของกุหลาบด้วยนะ มันจะทำให้กุหลาบของเราสังเคราะห์แสงได้น้อยลง วิธีป้องกันก็คืออย่าปลูกกุหลาบบริเวณที่มันติดร่มจนเกินไป แล้วก็ระวังอย่าใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงบ่อยจนเกินไปค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าเขาระบาดหนักแบบนี้แล้ว วิธีการจัดการก็คือถ้าหากใช้เป็นชีวภาพนะคะ ก็คือบิวเวอเรีย แต่ถ้าหากใช้เคมีก็คือพวกแรมเพจ แอสเซนต์ พอส แล้วก็เอ็กซอพวกนี้ค่ะ นำมาฉีดพ่นเพื่อกำจัดได้เลย แต่ก็อยากให้หมั่นดูแลรักษาความสะอาดในพื้นที่ที่เราปลูกกุหลาบนะคะ เพราะว่าการที่มันเป็นแล้วอ่ะมันจะรักษายากมากเลย เจ้าตัวนี้ก็ดื้อด้านพอๆกับไรแดงนั่นแหละค่ะ กำจัดค่อนข้างยาก ต้นนี้ของเราที่เป็นแมลงหวี่ขาวก็เพราะว่าเราเอากระถางของเขาอะไปตั้งไว้ใต้ต้นทับทิม แล้วทับทิมอะคือแหล่งแพร่เชื้อโรคอย่างดีเลย ทั้งเพลี้ยแป้ง ทั้งแมลงหวี่ขาวเต็มไปหมดเลยค่ะ ปลูกกุหลาบหน้าฝนใครว่าสบายเนาะ โรคแมลงก็เยอะเชื้อราก็เต็มไปหมดเลย แมลงช่วงเนี้ยทั้งหนอนนะคะ พวกหนอนผีเสื้อแล้วก็ด้วงเนี่ยค่ะ ด้วงก็กลับมาระบาดอีกแล้ว แล้วก็พวกแมลงหวี่ขาว ถ้ายิ่งใครที่ปลูกกุหลาบแล้วเอาไปวางใต้ต้นไม้ที่มันร่มๆมากๆระวังนะคะ เดี๋ยวไอ้เจ้าเพลี้ยหอยมันจะตามมาอีก เพลี้ยหอยหรือว่าเพลี้ยเกล็ดเนี่ยมันรักษายากมากที่สุดในบรรดาโรคกุหลาบทั้งหลายเลยนะ อย่าได้ให้เขาเป็นเชียว วันนี้ก็มาแค่แป๊บเดียวนะคะ มาไวไปไวมากเลย ยังไงก็ฝากให้ระวังกันด้วยนะคะ กับเจ้าแมลงหวี่ขาวตัวนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ